ารคะ
ขอความสุขคืนกลับมา
ไปเลยค่ะ
ขอความสุขคืนกลับมา
ใช่แล้วเราจะไปความสุขกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ไปเลย
ก็ดีใจครับ เพราะว่าภาพสวยมากแล้วก็ดูไปแล้วขนลุกมากเลยอย่างเงี้ยครับ เพราะว่ามีเราได้เป็นส่วนร่วมด้วยก็ยิ่งดีใจเข้าไปใหญ่ครับ
ไปฟังไหนก็ได้
ค่ะก็รู้สึกเป็นเกียรตินะคะที่เสียงเล็กๆของพวกเราจะทำให้วันนี้มันจะกังวานแล้วก็เราหวังว่าเพลงนี้เนี่ยที่รวมทุกภาคส่วนนะคะมันจะทำให้เราต้องบอกว่ามันคลายความเจ็บปวดให้กับพวกเราทุกคนชาวไทยต้องใช้คำว่าทุกคนชาวไทยไม่ว่า ใครจะโดนเสียหายหรือว่าใครจะไม่ได้โดนอะไรแต่วันนี้เชื่อว่าจริงๆทุกคนเจ็บปวดเหมือนกันหมดเพราะว่ามันเป็นผืนแผ่นดินของพวกเราทุกคนก็หวังว่าเพลงนี้จะทำให้เรา หัวใจเรามีน้ำหล่อเลี้ยงขึ้นมาได้บ้างค่ะ
วันนี้เป็นยังไงบ้างคะเห็นแฟนไทยมาร่วมซื้อเสื้อแล้วก็ร่วมซื้อซีดีกัน
ปลื้มครับ แล้วก็ตอนที่ผมยืนขายเสื้ออยู่กับพี่ปานนะครับก็มีคนมาร่วมบริจาคเยอะแยะมากมายเลยก็ยิ่งดีใจเข้าไปใหญ่นะครับ อยากให้คนไทยรักกันแบบนี้ตลอดไปครับ แล้วก็ต่อจากนี้ก็ขอให้รักกันตลอดไปด้วยครับ
วันนี้แบบน่ารักมากคือมีหลายคนที่แบบมาถึงก็เหมือนกับว่าเขาก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจะใส่ไซส์อะไรดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ขอให้ได้ซื้อบางคนมาถึงแบบเอาแบงค์พันมาพี่เอา10 ตัวไซส์อะไรก็ได้อะไรเงี้ยนั่นมันก็แสดงทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วคนไทยอ่ะ ในส่วนลึกจริงๆแล้วอ่ะก็ยังรักกันอยู่ยังช่วยกันอยู่แต่เพียงแต่ว่าวันนี้มันก็แค่มีอะไรบางอย่างที่ทำให้เราแค่คิดต่างอ่ะแต่ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องแตกแยกไงแล้วก็เราก็เชื่อว่าวันนี้ทุกคนจะกลับมาได้ต้องกลับได้
อย่างวันนี้เป็นการร้องเพลงที่แต่งโดยแกรมมี่และร้องโดย RS ด้วยอะไรอย่างนี้รู้สึกไงบ้างคะกับการที่ไม่มีค่ายไม่มีสังกัดอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
จริงๆพวกเราก็ไม่ได้มีค่ายไม่ได้มีสังกัดอะไรอยู่แล้วนะครับเพราะว่ารักกันหมดอยู่แล้ว แล้วก็นี่เป็นเพลงถือว่าเหมือนเป็นเพลงสำคัญด้วยอย่างเงี้ยครับแล้วก็ทำให้คนทุกคนเนี่ยเหมือนปลุกใจแล้วก็เหมือนว่า บอกเขาด้วยอะไรเงี้ยบอกไหนๆว่ากลับมารักกันได้แล้วอะไรเงี้ยครับแล้วอยากให้บ้านเมืองเราสงบเหมือนเดิมอะไรเงี้ยครับ
พี่ปานก็ร้องทั้งเพลงเลยอันนี้
ก็เต็มที่ค่ะบอกแล้วว่ามีอะไรช่วยเหลือได้เราเป็นอาชีพคอรัสเก่าสิ่งใดที่เราจะทำได้ก็จะทำวันนี้อย่างที่บอกว่าทุกค่ายร่วมกันนั่นแปลว่าทุกคนลดสัญลักษณ์ของตัวเองลงมาทุกคนลดสัญลักษณ์ลดความเป็นตัวตนไม่ว่าจะเป็นแกรมมี่ RS Sony อะไรก็ตามวันนี้ทุกคนทิ้งสัญลักษณ์ตรงนั้นแล้วก็รวมให้มันเป็นเพลงเดียวกันซึ่งนี่คือนิมิตหมายที่ดีแล้วก็ปันมองว่าเนี่ยคือจุดที่ต้องบอกว่าวงการบันเทิงเป็นส่วนกลาง เป็นส่วนกลางที่สุดที่จะเชื่อมโยงเรากับประชาชนกับความสุขที่จะอยู่ร่วมกันได้ ในเมื่อวันนี้ทุกคนยอมลดสัญลักษณ์ลงมาแล้ว ส่วนอื่นๆก็น่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดีในส่วนอื่นๆที่จะลดอะไรลงมาบางอย่าง แล้วเพื่อจะมารวมให้เป็นผืนแผ่นดินเดียวกันเหมือนเดิม
พูดถึงความภูมิใจในการทำงานครั้งนี้นิดนึงค่ะพี่ปานค่ะแล้วน้องย้ายไหม
ก็ต้องบอกว่าภูมิใจมากๆนะคะ ภูมิใจมากแล้วก็ ยินดีทุกครั้งที่จะมีแบบนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นปันเชื่อว่าจริงๆทุกคนภูมิใจ แม้กระทั่งสื่อมวลชนทุกคนจะเหนื่อยแค่ไหนทุกคนก็จะทำงาน เพราะว่าสุดท้ายแล้วทุกคนมีสำนึกรักชาติ ทุกคนมีสำนึกของความเป็นคนไทยทุกคนนะคะ ก็หวังว่า เอาว่าขอให้งานนี้มันเป็น จุดเริ่มต้นอะไรดีๆ ที่จะทำให้เราช่วยเหลือซึ่งกันและกันปันว่ารอยยิ้มเป็นส่วนสำคัญนะวันนี้ ถ้าสมมุติว่าเราไปเจอคนที่ เขาขายของแล้วเขาอาจจะบึ้งตึงหน่อยให้อภัยเถอะค่ะ เพราะเขาอาจจะเป็นคนที่ได้รับผลกระทบมาตลอด แล้วเขาอาจจะไม่มีอารมณ์ในการให้อภัยยิ้มให้กันนะคะคำนี้วันปันว่าวันนี้คำว่าอภัยสำคัญที่สุดในสังคมไทย
ก็ภูมิใจมากๆนะครับที่ได้เกิดเป็นคนไทยคนหนึ่งบนผืนแผ่นดินนี้ครับ
ก็ถือว่าเราก็มีโอกาสเนาะได้เป็นส่วนเล็กๆอะค่ะ ก็ถือว่าเป็นข้อดีเป็นกำไรชีวิตของคนที่ทำงานในวงการบันเทิงได้มีโอกาสตอบแทนสังคมในรูปแบบอย่างเงี้ยเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะเมื่อกี้เห็นไหมคนต่อแถวซื้อเสื้อเต็มเลยเพื่อช่วยเหลือคนไทยด้วยกันเนาะเป็นยังไงบ้างชม
ใช่ก็เห็นแล้วก็ชื่นใจเนาะแบบขนาดคนมารอต่อแถวตั้งแต่ยังไม่เริ่มขายด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแถวยาวมากก็ดีใจอะค่ะ ก็เป็นสัญญาว่าเออจริงๆแล้วคนไทยทุกคนก็อยากใส่เสื้อแบบเสื้อที่บอกว่าเราทุกสีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยชมว่าก็ดีค่ะดีใจ
งานวันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่มีโอกาสได้บอกว่ามาร่วมงานเกี่ยวกับงานขอความสุขคืนกลับมาค่ะคราวที่แล้วก็มีโอกาสได้ไปร้องเพลงอัดใน MV แล้วรอบหนึ่งดีใจมากที่วันนี้แบบว่าออกมาพารากอนแล้วแบบเห็นคนเยอะขนาดเนี้ยคือมันเป็นภาพที่แบบเฮ้ยหายไปจากหัวสักพักหนึ่งแล้วอะค่ะมันสร้างความหดหู่ใจมากคือวันนี้ได้มาเจออย่างนี้ก็ชื่นใจ
รู้สึกไงที่แบบเราศิลปินดารารวมพลังกันได้ขนาดนี้
คือตั้งแต่วันที่มาอัดเพลงแล้วอะเรารู้สึกเหมือนกับเรารู้สึกได้อะว่าเฮ้ย มันเหมือนกับมันมีอะไรอยู่ในใจตอนที่เราบอกว่าขึ้นบอกว่าไปยืนสแตนแบบร้องเพลงด้วยกันถึงเราจะไม่ได้ทำอะไรมากมายคือ เราอาจจะไม่ได้บอกว่ามีโอกาสได้ไปช่วยเขากวาดนู่นกวาดนี่แบบว่าตอนที่เขาบอกว่าไปทำความสะอาดเมืองอะค่ะ แต่ว่าในขณะที่เรามาอยู่รวมกันเป็นกลุ่มใหญ่ๆอย่างเงี้ยเราทำอะไรร่วมกันเพื่อที่จะบอกว่าแบบ เฮ้ยบอกคนนะว่าคนไทยเราอะสามัคคีกันอะ มันเป็นความสุขไม่มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับว่ายิปโซก็เองก็ไม่เคยแบบรู้สึกแบบนี้เหมือนกันแต่เป็นความรู้สึกที่ดีอะค่ะ คือก็อยากจะเตือนทุกคนน่ะเหมือนกับว่าให้นึกถึงตรงนี้อะค่ะ ว่าแบบ คนไทยอะบอกว่าถ้าเกิดมาอยู่ด้วยกันช่วยกันน่ะ เราทำอะไรก็ได้อยู่แล้วอะค่ะ
ได้ฟังเพลงนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ซึ้ง คือเพลงนี้ตอนนั้นเขาให้เอากลับไปบ้านไปซ้อมหลายรอบตอนที่ก่อนจะมาอัดเพลงไง คือแบบว่ารู้สึกว่าพี่ดีเยี่ยมอ่ะจริงๆอ่ะตรงที่ว่าเขาสามารถเขียนเนื้อเพลงได้เขาเขียนภายในคืนเดียวด้วยแล้วเขียนออกมาได้เหมือนกับว่า เฮ้ยเหมือนกับเหตุการณ์ขนาดนี้อ่ะคือทำให้เราแบบว่ารู้สึกได้ไปกับเพลงอะค่ะ
ถ้าอยากจะฝากถึงคนไทยทุกคนนะตอนนี้อยากพูดอะไรมากที่สุด
อยากจะให้อดทนนะคะ คือเหมือนกับว่ายิปโซเชื่อว่าตอนนี้มีคนที่ประสบปัญหาจากเรื่องนี้เยอะมาก ไม่ว่าจะโดยตรงหรือทางอ้อมอะค่ะ ก็อยากจะให้อดทนแล้วก็เหมือนกับว่าช่วยกัน ตอนนี้ก็คือแบบมีอะไรช่วยกันได้ เราก็ช่วยกันอยู่แล้วเหมือนกับวันนี้ค่ะที่ทุกคนก็ออกมาช่วยกันในทางหนึ่งค่ะ มาช่วยรณรงค์มาช่วยกันขายเสื้อขายอะไรเงี้ยเพื่อแบบว่า เตือนนะว่าคนไทยเราอะ รักกันใช่